นี่มอบเป็นน้ำใจจากอาสาสมัครไทยนะ
อ่าพี่นัทพี่นัทพูดภาษาญี่ปุ่นดิ
เอา
เอาอะไรคะว่าไงคะได้รางวัลใช่ไหมคะ คุณมายุอ๋อ
Power Bank
มามายุซัง power bank power bank
ญี่ปุ่นรู้หรือเปล่า
จะบอกว่าได้รางวัลหนึ่งสี่โอ้ยไม่
อ่ายังไม่เลยอ่ะ
ไว้
อยากให้เราแล้วแล้วบอกว่าจะไม่อยากให้พูด
ตบมือดังๆให้พิธีกรทั้งสองท่านเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาแจมเรื่อยๆนะ
อ่าครับขอบคุณมากครับ
เราจะเป็นคนอัญเชิญไมค์ให้นะครับ
นะ ครับก็ ช่วงนี้เรา เขาเขียนมาบอกว่าเราจะอยู่กันถึงประมาณ หลังจากเลิกเคอร์ฟิวแล้วก็ ไม่มีเคอร์ฟิวแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วนะแต่ก็อยู่กันได้ทั้งคืนนี่ ครับครับอ่า อ่าอ๋อมีคู่สำคัญใช่ไหมครับ ช่วงนี้คนตาบอดออกกำลังเยอะนะเล่นบอลกันโอ้โหน่าดูเลยนะฮะ ครับอย่าเพิ่งกลับนะครับยังมีรางวัลใหญ่อยู่นะพิธีกรบอกแล้วรางวัลใหญ่นะฮะ ครับ ก็ มี power bank นะฮะ อ่าแบงค์อย่างเดียวก็มีแต่พวกพวกแบงค์กาโม่นะฮะ นะแล้วถ้าอยากได้ของเต็กก็ยังมี แต่อย่าเอาไปเลยฮะ เอ้าเรามานะฮะ ในช่วงท้ายสุดนะครับในช่วงท้ายสุดเนี่ยนะเราได้ฟังในเรื่องของบริการใหม่ๆนะแนวโน้มการพัฒนานะที่จะเกิดขึ้นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยให้เราใช้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะเราได้ ทำความรู้จักกับเครือข่ายนะที่เข้ามาช่วยสนับสนุนการบริการนะทั้งในเรื่องของตัวเครื่องไม้เครื่องมือทั้งในเรื่องของเนื้อหานะครับทั้งในเรื่องของสื่อหลายๆอย่างที่ เราเองอาจจะเคยได้ยินได้ฟังอยู่แล้วแต่ว่าพอมาอยู่ในหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เนี่ยมันฟังง่ายขึ้นมันฟังซ้ำมันอะไรต่างๆได้สะดวกขึ้นนะฮะนั่นเป็นเครือข่ายที่เข้ามาช่วยสนับสนุนเข้ามา ทำให้เรามีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่อีกหนึ่งเครือข่ายนะครับที่มีความสำคัญอย่างมากเช่นกันก็คือเครือข่ายของผู้ใช้บริการนะฮะ เพราะถ้าท้ายที่สุดแล้วจัดบริการแล้วไม่มีคนฟังไม่มีคนใช้นะฮะ อันนี้ก็ดูเหมือนจะ ลดความสำคัญลงไปนะแต่ความสำคัญที่ยังมีอยู่ได้ในวันนี้ก็เพราะว่าเรามีตัวเลขคนฟังที่สูงมากนะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ตอนนี้ เฉลี่ยแล้วเดือนเท่าไหร่ครับ อ้าวใคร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 อยากทายไหม เดือนละเก้าหมื่น น้อยไป
ทายทายทายถูกได้อะไรครับ
อ่า อ่าทายถูกได้อะไรนะทายถูกได้เสียงปรบมือ เลยไม่อยากทายเลยนะ ตอนนี้นะฮะตัวเลขเฉลี่ยนะครับ
สามแสน
แตะอยู่ที่ สามแสน
นั่น
ต่อเดือนนะฮะ
สามแสน
สามแสนต่อเดือนอันนี้เฉพาะ เฉพาะส่วนที่ไป เข้าไปที่หนึ่งสี่หนึ่งสี่เท่านั้นนะครับแต่ที่เป็นบริการอื่นๆเนี่ยก็ยังมีตัวเลขตามมาเมื่อกี้เมื่อกี้ พูดถึงเรื่องของหนังสือยอดนิยมใช่ไหม หนังสือยอดนิยมเนี่ยนะถ้าแบ่งออกตามหมวดเนื้อหาเนี่ย จะมีอยู่สามสี่เรื่องใหญ่ๆพวกเราทราบไหมมีอะไรบ้าง
นิยาย
อ่ะนิยายนี่ยังเป็นรวมๆนะเอาแบบประเภทเนื้อหาเลยเอาแบบว่าแนวไหนเลยนะ
สยองขวัญ
นะครับหนึ่ง แนวผีสยองขวัญ
นั่น
นะ สอง แนวแฟนตาซีทั้งหลาย
นั่น
นะอ่าพวกออนไลน์พวกอะไรต่างๆเหล่านี้สาม
ยุทธภพยุทธภพ
โอ้โห นั่นแหละครับฟังเยอะที่สุดเลย
เซ็ก
นะแนวเซ็กส์นะ เอาเอาพูดได้แล้วแนวเซ็กซี่
คุณ คุณคุณคุณเบียร์นี้จองเลยนะคนเดียวเลยนะ
ใช่ครับ ไม่คือคือแกรีบชิงพูดก่อนเพราะแกกลัวว่าเดี๋ยวประกาศชื่อ
เออ
เลยชิงก่อน สามนะนี่นี่เป็นสามแนวแต่แต่ยังมีอีกแนวหนึ่งนะ ทราบไหมครับแนวไหน ติดอันดับสูงเหมือนกัน ใช่ครับมันดูจะไปกันไม่ค่อยได้แต่ก็บอกว่าไหนๆฟังผีนะฟังเรื่องแบบโอ้โหเหลือเชื่อ ฟังเรื่องเซ็กแล้วกลับมาฟังธรรมะด้วยนะ สี่หมวดนี่แหละครับ
เขาเรียกเขาเรียกว่าครบวงจร
ครบวงจรนะฮะเพราะฉะนั้นทำให้ได้ทุกรสนะอยู่ในนั้นนะครับนะ เอาเป็นว่าในช่วงท้ายสุดเนี่ยนะครับเราเรามาเปิดเวทีนะครับแล้วก็ให้เครือข่ายผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับได้มาแลกเปลี่ยนนะความคิดเห็นข้อเสนอแนะฝากอะไรต่างๆนะจะชื่นชมจะเอ่อ เอ่อด่าเหรอ
ชื่นชมหรือสมน้ำหน้าก็ว่ากันไปนะครับ
เอาอะไรสักเอาอะไรก็ได้นะครับที่อยากจะแลกเปลี่ยนกับทาง ทีมงานแลกเปลี่ยนกับเครือข่ายนะครับก็บอกกล่าวกันได้เลยเอาสักสองท่านแล้วเดี๋ยวเราจะจับรางวัลต่อ
เอ้า เข้าจริง
ครับ ผมเปรียบสุขเจริญนะครับ อ่า เรื่องที่จะ
คุณเปลี่ยนนี่ชอบฟังแนวไหนฮะ
ผมได้ผมส่วนมากจะ
เริ่ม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 จากแนวไหนก่อนครับ
ย้ำ ส่วนมากผมจะนำนิยายก่อนครับแล้วก็แล้วแล้วก็หมวดข่าวสารลำดับสองครับ
อ่า ครับครับอืม
อ่าที่จะ ขอ แนะนำนะครับ เรื่อง พวกรายการจากสื่อต่างๆเนี่ยนะครับ อันดับแรกก็คือความต่อเนื่องของรายการครับ ปัจจุบันนี้รายการส่วนใหญ่ที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยความตัวต่อเนื่องของรายการเนี่ยมีครับแต่ว่าพอนานๆไปแล้วเนี่ย ความต่อเนื่องของรายการหายครับเช่นนะครับ รายการโปรดเลิกเฟิร์นเลิกสื่อสารนี้ครับ ที่ออกมาเดือนหนึ่งยังไม่มีรายการเข้ามาเลย <laughs> นะ อันดับที่สองนี่ก็คือ ระบบเสียง ดังเบาไม่เท่ากันเช่น ที่ที่ฟังในปัจจุบันนี้ เป็นพวกบทความนะฮะบทความที่ออกเป็นสั้นๆอะไรครับระบบเสียงก็จะฟังลำบากนิดนึงบางทีก็จะต้องปรับ ให้ดังขึ้นผมบางทีบทความที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยบางทีต้องต่อลำโพงนอกถึงจะฟังชัดเจนนะครับความความชัดเจนของระบบเสียง นะครับ ก็คงจะมีเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า ติมากก็เดี๋ยว เจ้าหน้าที่จะหมดกำลังใจแต่ส่วนมากเนี่ย ข้อดีมีเยอะครับ กดโทรศัพท์เข้าไปฟัง เรียกว่ามีหนังสือเท่าไหร่ก็สามารถฟังได้หมดไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเรียกว่าพอไปยืม ไปยืมที่ห้องสมุดเนี่ยเรื่องที่เราต้องการไม่มีอันนี้พอติดปุ๊บสามารถฟังได้ปั๊บอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ความต่อเนื่องของข่าวสารครับบางทีระบบล่มบ่อยครับข่าวสารข่าวไม่อัพมั่ง
นั่นเห็นไหม
บางที ฟังละสองสามวัน <laughs> ระบบหายคือข่าวข่าวตามเว็บต่างๆเนี่ย ไม่ไม่อัปเดต
ใช่
ทีเราฝากข้อความเข้าไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าผู้ดูแลจะจะรับรับฟังหรือเปล่าก็
ไม่มีหายไปเลยอ่ะ
ผมก็ต้องโทรหาทางเจ้าหน้าที่ก็ จนจนกลัวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะรำคาญ <laughs> โดยเฉพาะผมโทรหาคุณกิตค่อนข้างจะบ่อยเรื่องระบบข่าวสารนะฮะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ มีอีกหนึ่งท่านนะครับ
สวัสดีครับผมวินิต มูลวิชานะฮะจากมูลนิธิธรรมิกชน ก็ก่อนก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นก็ขอชื่นชมนะฮะว่า
นะ
ในส่วน
ก็รู้จะพูดยังไง
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะฮะก็
ตอนนั้นเรียนกับ
ในการประชาสัมพันธ์วันนี้ก็แสดงถึงความสำเร็จ
จะให้นอนโทรศัพท์ไง
แล้วก็น่าชื่นชมว่ามี โอกาสนะครับช่องทางที่คนตาบอดนะฮะจะสามารถเรียนรู้ได้ มากมายยิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น ช่องทางเดิมแล้วก็ plus มาอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง เว็บไซต์หรือทางสมาร์ทโฟนนะครับก็ในส่วน มูลนิธิธรรมิกชนเราก็มีแนวคิดเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็น นักเรียนนักศึกษานะจำนวนมากเพราะฉะนั้นในส่วนของ โครงการที่มูลนิธิดำเนินงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเครือข่ายห้องสมุดเพราะว่าเราเรามีทั้งหมดแปดสาขานะฮะแล้วก็แต่ละที่ก็จำเป็นต้องผลิตสื่อให้บริการเด็ก แล้วก็มีเราก็ตั้งเป็นเครือข่ายบริการห้องสมุดธรรมิกชนแล้วก็ ร่วมงานกับทางร่วมงานกับทางสมาคมด้วยนะครับปีที่แล้วก็มี เอ็ม โอ ยู กันนะฮะก็ถือว่า วันนี้มาแสดงความยินดีแล้วก็มีตัวแทนจากหลายๆหลายๆสาขานะครับมาไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นโคราชเพชรบุรีนะฮะ ซึ่ง ในส่วนที่ การผลิตสื่อด่วนเนี่ยเพราะว่าอยู่ในความ สนใจมากเพราะว่านักเรียน มักจะมีชีตนะฮะนักศึกษาก็ตามเนี่ย มีชีตแล้วก็ต้องการศึกษาด่วนเหมือนเหมือนที่ คุณณัฐวุฒินะฮะได้นำเสนอตอนสุดท้ายเนี่ยเพราะว่า ในกรณีนักศึกษาต้องการชีตผมว่ามีประโยชน์อย่างอย่างยิ่งว่าถ้า เราทำงานร่วมกันแล้วก็สามารถเอาสื่อที่อาสาสมัครซึ่งมีเป็น เป็นพันเป็น เป็นแม้แต่เป็นแสนนะฮะที่ที่ท่านกล่าวมาเมื่อกี้นะฮะ ว่าจะช่วยให้เด็กมีหนังสืออ่านทัน ทันต่อการเรียนหรือการสอบเพราะว่านี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราจะเชื่อมโยงกันแล้วก็ ให้พลังของการทำงาน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus บวกกับ เบญจลัยบวกกับเครือข่ายต่างๆทั่วประเทศเราเป็นตัวอย่างให้กับการทำงานของระดับอาเซียนซึ่งจะ เกิดขึ้นในปีหน้านี้เองนะครับก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอ ว่าอาจจะขอขอติดต่อนะในในกิจกรรมบางส่วนนะเพื่อเชื่อมโยงมาสู่กลุ่มเป้าหมายแล้วก็ของเรากลุ่มเป้าหมาย ใช้บริการ มากนะแล้วก็การที่เราฟังวันนี้ก็จะไปประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องนะครับให้เด็กแล้วก็ ในส่วนภูมิภาคได้รับทราบได้ใช้ประโยชน์ต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ะมีอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับก็ขอสวัสดีสำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเราแฟนหนังสือหนังสือผมนิคมเพชรบุญนะครับ ก็อยากจะฝากถึงโปรแกรมเมอร์นะครับก็ทุกวันนี้เราคิดว่าพัฒนาไปเยอะแล้วนะครับสำหรับไอ้เรื่องไอ้ memory ที่สามารถที่จะจดจำได้ว่าเราฟังหนังสือเสียงถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ก็สามารถที่จะ วางสายแล้วก็เข้ามาฟังต่อได้นะครับเมื่อก่อนนี้ตอนที่เริ่มเราก็สามารถที่จะทำเอ่อ เอ่อถึงตรงไหนเราก็ต้องเดินหน้าไปฟังไอ้ถึงเอ่อตรงที่เราอยากจะฟังนะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากให้แก้ไขก็คือ การอ่านของโปรแกรมตาทิพย์นะครับ บางครั้งเอ่อ อย่างเช่นการอ่านพยากรณ์อากาศเอ่อ ความเร็วลมตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรเนาะมันก็อ่านเป็น เอ่อยี่สิบห้า เว้นไปนิดนึง สามสิบห้า กลม จุดชมจุดอะไรนั่นนะครับซึ่งคนที่เขาเรียนหนังสือเนาะอาจจะฟังเข้าใจนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ชนบทเอ๊ะอะไรตะกลมเหมือตะชมเหมืออะไรประมาณนี้นะครับก็ คิดว่าต่อไปก็คงจะพัฒนาโปรแกรมตาทิพย์ได้ได้ดีขึ้นนะครับในการอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็การอ่านอ่า เรื่องด่วนต่างๆที่เข้ามาโดยที่คนอ่านไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากเรื่องนี้ไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ อ่าขอขอไมค์ทางด้านนี้
โอเคก็รับไปนะฮะเรื่องพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้มีการปรับแก้กันนะครับ
日本から来たんですけど、ピーエービーの活動いろいろ新しい技術を使って素晴らしいと思いました。
ครับคุณมายุมาจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับ ที เอ บี มานานแล้ว แล้วก็วันนี้ได้ฟังว่า ที เอ บี เนี่ยมีบริการหลากหลายมากครับ
ボランティアさんが日本はリタイアした人が多いんですけど、タイは若い人がたくさんいていいなと思ったんですけど、どうしてみんな若い人たちがボランティアをできるんでしょうか。
ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นนะครับ อาสาสมัครก็จะเป็นคนที่ retire เกษียณอายุแล้วทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่ามาเห็นในเมืองไทยเนี่ยก็คนที่อยู่ในวัยทำงานนะครับ คนที่อายุน้อยๆเนี่ยมาเป็นอาสาสมัครเยอะนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าทำไมประเทศไทยถึงทำได้ นะครับ อันนี้ก็คือคำถามนะครับ ว่าอยากรู้ว่าทำไมเหมือนไม่เหมือนญี่ปุ่นนะครับ ครับ ครับ ขอคำตอบครับ
อาริกาโต โอเคครับ อย่างนี้นะฮะ
ยาวมาก
อย่ามาก ขอบคุณคุณมายุนะอืมเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยนะในส่วนของการที่จริงๆในในส่วนของในส่วนนี้เนี่ยกลุ่มอาสาสมัครอาจจะตอบได้ดีกว่าผมนะครับเพราะว่าท่านก็มาแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราก็มีอาสาสมัครหลายหลายอายุนะหลายระดับอายุนะมีตั้งแต่เด็กๆไปจนถึง ท่านผู้สูงอายุเลยนะครับ เหตุหนึ่งที่ผมคิดว่า เป็นเป็นส่วนที่ทำให้มีอาสาสมัคร ในวัยแตกต่างหลากหลายเนี่ยเข้ามาเป็น เข้ามาช่วยงานเราเนี่ยก็เพราะมาจากมาจากกลุ่มเพื่อนนะฮะมาจากกลุ่มเพื่อนที่ชักชวนเวลาเพื่อนเนี่ยไปชักชวนก็มักจะชักชวนคนในในวัยเดียวกันมานะแล้วก็ในห้องสมุดของเราเนี่ยเราก็เปิดกว้างนะครับเปิดกว้างให้มีผู้เข้ามาเยี่ยมชมได้ในในในทุกกลุ่มนะครับนะแต่ว่าถ้าจะให้ชัดเจนเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าจะให้สะท้อนความเป็นจริงเนี่ยอาจจะให้ทางชมรมนะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องนี้อย่างมากเลยทีเดียวเนี่ยได้ได้ได้แชร์ความคิดนี้ด้วยนะครับ จะจะลอง ทางทางชมรมลอง ให้ความเห็นไหมครับเรื่องนี้ เอาเอาอย่างรุ่นคุณกันนะฮะอย่างแบบ ยี่สิบต้นๆนะฮะ
อ๋อยี่สิบโอ้โหใจชื้น
ประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยว
คุณกันแชร์ได้เลยนะ
ขอทางชมรมอาสาสมัครเพื่อนคนตาบอดก่อนแล้วกันนะครับครับผม
อ่า
อันนี้ เป็นกลุ่มที่ทำมานานแล้ว ฉะนั้นถือว่าเป็นรุ่นเรียกว่ารุ่นกลางถึงปลาย <laughs> ก็แล้วกัน ทำไมถึงมีคนมาทำได้มันมีมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าชมรม อืม ก็จะไปไปเจอคนที่มาเป็นอาสาสมัครที่ห้องสมุด แล้วก็เลยชวนมาเข้าชมรม ฉะนั้นคนในชมรมก็เลยมีหลากหลายอายุ เพราะว่ามันก็มาจากคนที่อาสาเข้าไปในห้องสมุดนั่นแหละ ก็เลยมีหลากหลายอายุ แล้วทำไมคนหลากหลายอายุถึงมาได้ ผมว่า อืม จะบอกว่าคนไทย มีคนจิตอาสาเยอะ คงได้มั้ง แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชมนะครับไม่ใช่นอกเหนือจากกลุ่มของผมเนี่ยคือกลุ่มที่แฮปปี้แลนด์เนี่ยชักชวนคนอายุน้อยๆมาช่วยทำการกุศลได้เยอะมากเลยอยากจะขอให้ช่วยอธิบายหน่อยเหมือนกัน
ค่ะก็ปัทมาจากแฮปปี้แลนด์นะคะที่ ถามว่าทำไมคนถึงมาชอบช่วยเหลือปันว่ามันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่ชอบช่วยเหลือคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ที่ที่ห้องอ่านของปันก็จะมีพวกเด็กๆนักเรียนนักศึกษาที่ที่เราอยากจะปลูกฝังนะคะปลูกฝังวัฒนธรรมของการช่วยเหลือให้กับน้องๆนะคะได้ช่วยเหลือสังคมที่เราพอที่จะแบ่งปันร่วมกันได้ค่ะก็มันจะมาจาก หนึ่งจิตใจของของเราเป็นหลักเองแล้วก็มาจาก สิ่งแวดล้อมต่างๆที่เราพยายามจะปลูกฝังไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนเองนะคะเป็นทางโรงเรียนเองหรือว่าเป็นเป็นสถานที่ต่างๆที่เราสามารถนะคะที่จะช่วยให้เขาอะค่ะมีสถานที่ในการทำความดีตัวนี้มันก็เลยเกิดการที่เกิดช่วยเหลือกันพอมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็มีการบอกต่อซึ่งกันและกันในเรื่องราวของการมาทำงานตัวนี้ค่ะเกิดจากการทำความดีของเราแล้วมีการบอกต่อซึ่งกันไปเรื่อยๆอะค่ะ
คือตอนที่ ผมเรียนเนี่ยนะ ตอนนั้นเนี่ยก็มีหนังสือเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนอ่านนะคือทางทางโรงเรียนทางมูลนิธิเนี่ยก็ช่วยแต่ว่าเนื่องจากเยอะมากนะก็อ่านไม่ทันผมก็จะไปขอเพื่อนๆเนี่ยนะเพื่อนๆที่ อยู่ในคณะเดียวกันอยู่ใกล้ชิดเนี่ยให้เขาอ่านทีนี้พวกนี้อ่านอ่านแล้วเกิดติดใจนะ ตอนหลังๆเนี่ยไม่อ่านให้ผมคนเดียวนะมาที่ห้องสมุดนะบอกอยากอ่านให้คนอื่นด้วยนะอยากอ่านหนังสืออื่นๆด้วยบอกโอ๊ยอ่านหนังสือเรียนอย่างเดียวไม่เอาอยากอ่านนิยายอยากอ่านเรื่องสนุกสนุกอยากอ่านเรื่องอะไรให้คนตาบอดคนอื่นๆฟังด้วยนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่มาจากการที่เพื่อนๆที่เป็นคนตาบอดเนี่ยเขา อาจจะไปแนะนำวิธีช่วยเหลือเอาไว้แล้วจากนั้นก็ขยายผลนะเพื่อนๆเหล่านี้ก็ชักชวนเพื่อนๆต่อๆกันมานะเข้ามาช่วยกันในห้องสมุดเพิ่มมากขึ้นครับนะ
คุณกิตค่ะขอเสริมนิดนึงนะคะตะกี้น้องนัทเสริมขึ้นมาข้อหนึ่งค่ะน่าสนใจมากเลยลองลองฟังความเห็นของน้องนัทนะคะแต่พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยแหละ
อ่า อ่า <laughs>
เอาพูดภาษาไทยก่อนไงก็บอกว่าเป็นคนไทยเนี่ยเป็น คนที่เป็นประเทศที่เป็นพุทธศาสนา ดังนั้นประเทศของเราก็ สอนให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้ว แล้วก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่แล้วอะค่ะ ดังนั้นดังนั้นที่มีคนหลากหลายอายุ ก็เพราะว่าจริงๆมันอยู่ในสายเลือดของคนไทยอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่คนต่างชาติอะค่ะเขาก็บอกอยู่แล้วว่าคนไทยเนี่ยเวลาไปประเทศไหนเนี่ย ถ้าเป็นคนไทยเนี่ย ก็จะช่วยเหลือเลยถ้า